ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะที่สาทำผมไปออกกำลังกายนะ อันนี้คือหลังจากที่สาอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ผมก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะทำยังไงให้กลับมาเป็นทรงเหมือนเดิมโดยที่เราไม่ต้องใส่ครีมจับลอนเพิ่มค่ะ อันดับแรกสาก็จะใช้มือนะคะ ค่อยๆจัดทรงผมให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นทรงประมาณนี้นะคะ เพื่อนจะเห็นว่ามันจะมีตรงส่วนนี้ที่มันฟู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 แบบนี้เนาะเดี๋ยวสาจะใช้ตัวเซรั่มของ Let's be Curly นะคะ ในการลูบผมตรงที่ฟูฟูออกนะ อันนี้คือมันจะหมดแล้วก็ขออนุญาตนะคะ เป็นถอดหัวออกมาแบบนี้นะแต่ก็ใส่เยอะนิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะใช้นิดเดียวพอแล้วก็ลูบๆไปในมือแบบนี้นะคะ แล้วสาก็จะลูบผมไปเลยนะ ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยมันก็จะค่อยๆลงแล้วนะคะ ตรงที่มันฟูๆนะคะ เพราะเซรั่มตัวนี้มันจะเข้าไปช่วยลดอาการฟูของเส้นผมนะ เพิ่มความเงางามด้วย ลดอาการพันกันของเส้นผมด้วยนะคะ แต่ที่สาใช้วันนี้คือสาใช้เพื่อลดอาการฟูของเส้นผม แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมันกลับมาเป็นทรงขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ครีมจับลอนเพิ่มนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณใช้ครีมจับลอนที่มีตัวซิลิโคนนะ สาไม่แนะนำให้ใส่ครีมจับลอนเยอะๆบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะไปสะสมบนเส้นผมของคุณนะ แล้วมันจะทำให้ผมของคุณเนี่ยยิ่งลีบแบนนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะเริ่มกลับมาเป็นลอนสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นฟูๆอยู่แรกๆที่มันเยอะๆ ตอนนี้ก็คือมันลงมาแล้วเห็นไหมผมตรงที่ฟู ส่วนข้างในนี้นะคะ ที่มันเป็นช่อใหญ่ๆแบบนี้ สาจะใช้มือนะคะ ค่อยๆแบ่งช่อผมออก ดูอันนี้ นางเป็นลอนแบบแน่นมาก ก็จะปล่อยนางไว้แบบนี้นะคะ ถ้าตรงไหนที่มันแตกลอน สาก็จะใช้แค่น้ำในการลูบผมแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้ครีมจับลอนเพิ่มนะ สาใช้แค่น้ำนะคะ ลูบๆผม ผมมันก็จะกลับมาเด้งเป็นลอน ถ้าอยากจะให้มันแน่นขึ้น ให้ลอนมันแน่นขึ้นนะ ก็ใช้นิ้วมือม้วน แบบนี้ลอนมันก็จะกลับมาแน่นขึ้น ไม่ต้องใส่ครีมจับลอนเพิ่มนะคะทุกคน นี่ แต่ว่าเวลาที่สาเซ็ตผมนะ สาใช้ Leave-in Conditioner ครีมจับลอนแล้วก็เจลนะคะ 3 ขั้นตอนนี้ทุกครั้งที่สาเซ็ตผมมันจะทำให้ผมของคุณเป็นลอนสวยนานไป 3 วันโดยที่คุณไม่ต้องใส่ครีมจับลอนเพิ่ม ก็คือแค่ใช้น้ำนะคะ ลูบๆผมแค่นี้ลอนมันก็จะกลับมาแล้ว มันจะแตก สาก็ใช้น้ำลูบๆแบบนี้ ก็ใช้นิ้วมือม้วน นี่เห็นไหมมันก็จะกลับมาเป็นลอนสวยๆแบบนี้แล้ว แค่น้ำลูบเท่านั้นเอง แล้วมันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายเลยนะคะ เราก็จะทำแค่เฉพาะตรงไหนที่มันแบบแตกลอนจริงๆนะ เนี่ยแบบเนี้ยก็คือแค่เอาน้ำลูบๆแค่นั้นเอง มันก็จะกลับเข้าทรงเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วค่ะ ผมหลังจากที่สากลับมาจากออกกำลังกายนะคะ สาใช้เซรั่มตัวนี้นะคะของ Let's Be Curly นะคะลูบผมให้ผมเนี่ยมันลดอาการฟู แล้วก็ถ้าผมตรงไหนที่มันแตกลอนนะคะ ก็ใช้แค่น้ำแค่นั้นเองค่ะในการลูบผมแล้วก็ใช้นิ้วมือม้วนนะคะ แล้วผมก็จะกลับมาเป็นลอนเหมือนเดิมค่ะ สนใจสินค้าของ Let's Be Curly ที่ออกแบบมาสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ กดดูลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ